ลูกค้าขอคืนเงินนะคะ เนื่องจากแจ้งว่า สินค้าสั่งมาแล้วมันใหญ่เกินไปไม่สามารถใช้งานได้แกะออกมาใส่แค่หนึ่งชิ้นตามภาพ ตามภาพที่ลูกค้าส่งมาคือ เป็นไฟแบบนี้ มันไม่ควรเอาไปใส่แบบนี้ค่ะ ลูกค้าควรจะพิจารณานิดนึงนะคะ ว่าปกติหลอดที่อยู่ในขั้วนี้มันเป็นหลอดแบบไหน สินค้าที่ร้านขายคือเป็นสตูดิโอค่ะ ฉะนั้นเนี่ยหลอดไฟก็จะเขียนข้างในว่าหลอดสำหรับสตูดิโอจะใส่แบบนี้ค่ะ จะใส่กับ softbox แบบนี้ อ่ะฟรีเปิดเลยจ้ะ รบกวนทางระบบพิจารณาด้วยนะคะ นี่ร้านไม่ได้ผิดพลาดหรืออะไรประการใดเลยนะคะ เพราะว่าไซส์ในรูปเนี่ยก็คือเป็นไซส์ใหญ่เลยนะคะ หากจะเอาไปใช้งานอะไรแบบนี้ลูกค้าจะต้องพิจารณาได้นะคะ ว่ามันจะใส่ได้ไหมนะคะ หรือไม่งั้นอาจจะต้องถามร้านนิดนึง เพราะของที่อยู่ในร้านค้าเนี่ยเป็นสตูดิโอทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดดูทุกกล่องหน่อยว่ามีแตกหรืออะไรไหม แล้วก็เดี๋ยวเอาใส่ ขั้วนั้นให้เขาดู โอเค เดี๋ยวเสียบ มันจะใส่กับเนี่ยค่ะ สตูดิโอแบบเนี้ย หรือจะเป็นถ้าไม่ใช่ softbox ก็จะเป็นขั้วไฟทั่วไปที่เป็นขั้ว E7 ทั่วไปเลยแต่ถ้าลูกค้าเอาไปใส่อย่างนั้นนะมันไม่น่าจะได้ อันนี้มันสามารถพิจารณาได้อยู่แล้วนะคะ ว่ามันจะสามารถใช้ด้วยกันได้ไหมนะคะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ